อ๋อ แล้วรู้แล้ว5 บวกอะไรได้17วะ7บวก7เอ้ย
ห้าบวก
ใช่
บินยังไงอ่ะเบียร์เฮ้ยพี่เก่งไหมอ่ะชมหน่อยดิสตรอเบอรี่เอ้ย
สตรอเบอรี่
อุ้ยนั่นมันเจลลี่อุ้ย
เอ้ย คุณน่ะ
อุ้ย
ลงมาลงมา
ยังเอ้ย
ลงมาเลย เขาให้ขยับจอยไม่ต้องขยับตัวครับคุณจอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
Happy New Year 2565 นะคะทุกคน
ใช่เปล่า
ใช่แล้ววันนี้จอย comeback แล้วค่ะ พบกับเราในวันนี้เป็น It Takes Two ใน EP ที่
สี่ครับผม
โอเค วันนี้เราโดนกำชับมาแล้วนะทุกคนว่า
ว่า
ต้องจบ
ต้องจบด้วย
<laughs> โอเค
จบด้วยโอเค
จบ เราต้องจบ 0 บวก0 เท่ากับ0
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
0บวก5เท่ากับ5 5 5นี่คือเกมบวกเลขเหรอ1บวก5เท่ากับ6ครับน้องเบียร์ อ๋อ แล้วรู้แล้ว5 บวกอะไรได้17วะ7บวก7เอ้ย4บวก5
ห้าบวก
5 8ไม่ใช่4 3 7โอ้ยแค่บวกเลขขอเครื่องคิดเลขหน่อย เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ฉลาดนะคะ
มา
โอ้ยนี่มันด่านแบบประลองความคิดของแท้
เจ็ด เจ็ดเจ็ด
เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ฉลาดนะคะนี่เบียร์ไปแล้ว เปิด ไปเลย
กล้วยกล้วยกล้วยอยู่นี่
เอาเหรอเก่งนี่เก่งนี่เล่นคนเดียวก็ได้นี่นี่เชอรี่ไปลงข้างล่างเปิด เออนั่นแหละนั่นแหละ
เร็ว
ว้าวเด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 
ขึ้นบน
เดเดเด
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน คุณไม่ดูเลยแต่ตาคุณไม่เฉลียวเลย ลงแล้วก็มานี้มาทางนี้มาทางนี้
หน้าเบีย
โอ้ยมันยังได้อยู่
ร์ต้องมาทางนี้
ทางนี้ดีครับ
มาทางนี้อย่าเถียง
เดี๋ยวก่อนดี
ก่อขึ้นมา
นี่ เอ๊ นี่ไง
เราเอาชีสมาส่งน้องหนูแล้ว
บอกเลยคุณบอกเชื่อผมแหละทำไมอ๋อเราก็ นี่เราก็มาตรงนี้
You see อ้าว
อ๋อต้องรีบไป
คุณจอยโดนไหมโอ้คุณจอยจอยเฮ้ยจอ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 
ยังไง
ยจอยโอ้ยโดด7เลย โดด8เลยโดด9เลย
แอดแอดมาแล้วครับบันไดของเรา
ยังไงต่อ เกือบไปแล้ว เปิดเลย
สี่เหลี่ยมอ่ะนะ
ไม่ได้
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันก็เบี่ยงไปแล้วไป โดดมาแดนมานั่นแหละนะเก่งมากนอนนอน ชึบ แอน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  เย้ ไปละ เบียร์ไปยังไงอะวันนี้เรามาด้วยการทำเวลานะคะทุกคน
โอ้โห เราก็โหดเลยครับคุณจอยเนี่ยนี่คืออะไร
เรามันโคตรทีมเวิร์กเลยวะ
คุณกับผมจะเป็นทีมเวิร์กกันได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
อ้าวนี่เรื่องเล่า
กระต่ายกับเต่ากำลังวิ่งเจอกัน
ก็ได้ครับต่อด็อกแดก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 
กำลังวิ่งเจอกันในป่าแล้ว
เร็ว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 
เรามาเปิดหีบสมบัติกันแล้วนะ เฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าที่มันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
R2 R2 ค้าง spinner เขาเรียกว่า spinner
ไปแล้วแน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 วเพื่อบินยังไงอะเบียร์ เฮ้ยเฮ้ยพี่ว่าพี่กะถูกแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่เก่งไหมอะชมหน่อยดิ ชิบ
เป็นไงอ่ะน้องๆ
เราต้องคืนหรอไม่อยากคืนนะยังอยากบินได้อยู่
เฮ้ย
เจอเจ้าสมุดนี้อีกแล้วอะ
กระเป๋าพิเศษเอ๋ย
ไม่ใช่กระเป๋ามันเป็นสมุด อย่าพึ่ง
ทำไมไม่
ก็จะรีบปล่อยทำไมอ่ะ
ก็ทำไมเราไม่มีสติเลยอะครับคุณจอย
กำลังขึ้นเลยโอ๊ยขอเปลี่ยนตัวคนเล่นได้ไหม
ไงขึ้นมา
อ้าวแย่แล้ว
ดูกล้องดิ
โอ้เปลี่ยนคนเล่นได้ไหมครับ
อ๋อไม่เล่นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะคะ ไม่มีความพยายาม
ไอ้ข้างบนปะข้างบนปะเมื่อกี้
ไม่มีความพยายามอะไรเลยนะ นู่นไง
ไปวางดิ
ตรงไหนอะ
นั่นไง
นี่หรอ
เออ
ชึบ
สามเหลี่ยมดี
<laughs> เราจะหาความทีมเวิร์ก
ช่วยดิช่วยดิคุณ คุณไม่ช่วยเราอ่ะคุณด่าความทีมเวิร์กแล้วคุณไม่ช่วยเราอ่ะ
ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์รอพี่ด้วยหรือว่าเราจะ ทำไมไม่รออ่ะ ไอ้เจ้าตัวนี้เหรอ เอ้ย
เออ ไป
<laughs>
อ่ะมันให้เอกเหรอ
เอ็ก
นี่เน่ เฮ้ย เท่อะ เฮ้ยไปเราไปเล่นเครื่องเล่นกัน
ไปกดช่วยกันกดไปวิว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 
วีวอวีวอวี
โอ้ดีมากเลยครับ
ทำไมคุณ
ต้องมีคนบังคับปืนใหญ่แน่นอน หนวดไปทางไหนต้องเราต้องไปยิงหนวดมันก่อนยิงมัน
โอเคโอเค
อ้าว
โกรธแล้วนะพวกแกทำอะไรกับฉัน
บึ้ม
นั่น
อ้าว
อุ้ยเราควรจะยิงหนุนก่อนหรือเปล่าเบียร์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 ถอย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 
หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
เฮ้ย
สบาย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 
บอสด่านนี้มันอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าอ่ะทุกคน
ง่ายจังน้องๆ
มันง่ายเกินไปแล้วเนี่ย วันมอวันมอ โอเค ถ้าลงอย่างเท่ อ๋อโอเคได้พลังเรากลายเป็นพ่อมดและแม่มดใช่ไหม
ใช่
สู้เขาปังปังเอาชัยชนะปัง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  อ่ะตายเหรอ
ดูกันจากการเองเนาะ ก็ เหมือนเดิมครับ คือ EP นี้ก็ยังไม่จบเกมนะครับต้อง ต่อกันอีก EP หน้า
ตอนนี้ก็ครบเวลาของเราแล้วนะคะก็คือได้เวลาที่เราจะต้องลงแล้วนะทุกคนยังไงก็
ใช่ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
กด Subscribe ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ LTR Channel ของเรานะคะ
ในช่อง Channel ของเราครับมีทั้ง Facebook IG Instagram แล้วก็
TikTok ค่ะ LTR Channel ชื่อเดียวกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนสวัสดีปีใหม่อีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย